บนภูเขาสูงหน้าผาชัน คือที่ซึ่งพ่อและแม่นกอินทรีเลือกที่จะสร้างรัง วางไข่เพื่อให้กำเนิดลูกน้อย มันเลือกชัยภูมิแบบนี้เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกรบกวนจากสิ่งมีชีวิตอื่นๆเพื่อฝึกลูกที่จะเกิดขึ้นมาให้ชินกับพื้นที่สูงๆที่มีอากาศหายใจน้อยและเบาบาง แล้วพ่อกับแม่นกก็ช่วยกันทำรัง มันไปเลือกแผ่นหินขนาดพอประมาณเป็นพื้นชั้นแรก เอากิ่งไม้ใหญ่ๆมาวางทับบนแผ่นหินเป็นชั้นที่สอง เอาเศษไม้หยาบๆและหนามแหลมมาวางทับบนกิ่งไม้ใหญ่เป็นชั้นที่สาม เอาใบไม้มาวางทับบนหนามแหลมเป็นชั้นที่สี่ หลังจากนั้น แม่นกจะจิกขนอ่อนใต้ปีกของตัวเองนำมาปูทับด้านบนสุดเพื่อให้เป็นที่นอนแสนนุ่มสบายเป็นขั้นตอนสุดท้าย แล้วมันก็วางไข่ไว้ในรังอันอ่อนนุ่มด้วยขนของแม่ เมื่อลูกนกฟักออกเป็นตัวเล็กๆมันจะหาอาหารให้ลูกกินจนอิ่ม เมื่อเวลาผ่านไป แม่นกดูว่า ลูกพอจะแข็งแรง มันจะเริ่มคาบขนนกชั้นบนสุดออกไปจนหมดทำให้ลูกนกรู้สึกตัวว่า มันต้องเจอกับใบไม้ที่แข็ง ไม่นุ่มเหมือนกับขนของแม่ที่เคยนอนตอนแรก แต่ มันต้องปรับตัว หลายวันต่อมาแม่ของมันก็ค่อยๆรื้อใบไม้ออกอีก ในชั้นนี้ลูกนกจะเจอกิ่งไม้ที่หยาบ และหนามแหลมที่ทิ่มแทงตัวมันตลอดเวลาและทุกครั้งที่พลิกตัวก็ต้องทำค่อยๆแน่นอน มันไม่มีความสุขนัก แต่มันก็ต้องอยู่ให้ได้ หลายวันต่อมาแม่ของมันค่อยๆรื้อหนามแหลมออกจนหมด ตอนนี้ลูกนกจะต้องยืนบนกิ่งไม้หยาบๆซึ่งต้องทรงตัวให้ดีไม่เช่นนั้นก็จะร่วงลงไปจากรัง มันต้องทำให้ได้เพราะมันจะต้องเติบใหญ่ขึ้นมาเป็นนกที่แข็งแรง เมื่อแม่นกได้ฝึกความอดทนทุกอย่างให้ลูกนกได้สัมผัสแล้ว แม่นกก็รื้อแผ่นหินทิ้งไป ที่ตรงนั้นไม่สามารถอยู่เป็นรังพักได้อีกแล้ว แม่นกก็จับลูกบินขึ้นไปในอากาศที่สูงสูงมากๆแล้วปล่อยลูกนกลงมา ลูกนกซึ่งยังไม่ได้เรียนรู้การบิน ร่างน้อยๆลอยคว้างอยู่กลางอากาศและละลิ้วลงมาอย่างรวดเร็ว สัญชาตญาณทำให้มันต้องกางปีกออกเพื่อประคองตัวเอง พยายามตะกายอากาศเพื่อความอยู่รอด พอใกล้จะถึงพื้นแม่นกก็บินมาโฉบรับลูกก่อนอย่างแม่นยำและพาลูกกลับขึ้นไปบนฟ้ากว้าง ปล่อยลงมาอีก ทำอย่างนี้หลายๆครั้งจนลูกนกเรียนรู้ที่จะกางปีกและลอยตัวอยู่ในอากาศ แม่นกพาลูกของมันฝึกบินอย่างนี้ทุกตัว หลายวันผ่านไป อินทรีน้อยบินได้ แม่นกจะฝึกพาลูกออกหากินทุกวันจนลูกรู้จักหากินได้ด้วยตัวเอง หลังจากนั้น พ่อและแม่นกก็จะจากไป โดยไม่กลับมาหาลูกนกอีกเลยเพราะมันถือว่า มันได้ทำหน้าที่ให้ลูกดีที่สุดแล้ว ลูกสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว แม่ได้ฝึกได้ทดสอบความอดทน เลี้ยงและสอนให้ลูกรู้จักความเปลี่ยนแปลงในการที่จะมีชีวิตอยู่แต่ละขั้นตอนหมดแล้ว สอนทุกอย่าง และลูกก็ได้สอบผ่านทุกขั้นตอนแล้ว มันจะต้องอยู่ให้ได้ ต้องดำรงชีวิตด้วยตัวเองเพราะมันเป็นลูกของอินทรี ลูกของพญานกผู้เข้มแข็งและสง่างาม พ่อและแม่นกอินทรี สอนลูกให้แข็งแกร่ง เด็ดเดี่ยวเข้มแข็งเพราะพ่อแม่ไม่ได้อยู่เลี้ยงดูลูกได้ตลอดไป มันรักเป็นและเลี้ยงเป็น มันจึงไม่ต้องห่วงแม้ยามที่จากไป